ครับ
ชื่อเสียงเรียงนาม
เจริญพรใต้คูบอลครับ
วันนี้เจอใครครับผม
เจอกับตำนานไทยครับ
เคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
หรือไอ้ภูทอกอะนะ
ใช่
เห็นในคลิปเขาสไตล์ยังไง
นี่ก็เป็นสไตล์ fighter ดุดันครับ
ของเราอะ
ของเราก็เหมือนกันครับ
เหมือนกันนะชกมวยมารวมๆน้ำหนักของเราปล่อยๆครับ
ใช่ครับ ก็ประมาณ100ครับประมาณ 60ครับ
ปีนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
27ครับ
เราไปซ้อมอยู่ที่
อยู่ที่ปราจีนค่ายทีเคดีมวยไทยครับ
ล่าสุดผลงานเป็นไง
แพ้โกโก้ครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่ล่าสุด
116ครับ
วันนี้ร้อย
124ครับ
เป็นไงมั่งน้ำหนักมา
รู้สึกสบายครับสบายครับ
ผ่านฉลุยเอาละลูกหลานจากจังหวัด
ครับผม กรุงเทพมหานครเนี่ยครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์ในวันนี้เด็กเทพ
ครับอันนี้ก็ฝากเชียร์เจริญพรใต้บอลหน่อยนะครับ
ขอให้โชคดีครับผมโอเคอ่ะงานไทยครับมาแล้วครับฉีดวันจะหลอก
ครับผม ครับ
<laughs> 126เหลือจุด2เองลดไป 1.5 ครับนี่พีเคส่งเข้าประกวดวันนี้หลายคนนะ เดี๋ยวให้ดูกันประมาณนี้พอ
ตำนานไทยลดน้ำหนัก พอดี 124ผ่านครับ
เฮ้ย ที่เจอกับใครนะ เจริญพร
ครับ
แม่เราเสียเปรียบรูปร่างเขาหน่อยนะน้ำหนักเราปล่อยๆเท่าไหร่เอา
60กว่าครับ
เราประเภท
เตะขาต่อยหมัดครับ
นะล่าสุดเป็นไงผลงาน
ชนะน็อกขุนพลเอิร์ธ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
122ครับ
วันนี้ร้อย
24ครับ
ขึ้นมาหน่อยนะคุมกิโลเอา
ก็คุมประมาณ3 โลครับ
เด็กจากจังหวัด
บึงกาฬครับ
บอกทางบ้านเชียร์ในวันนี้เอา
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้ผมจะเอาชัยชนะกับค่ายพีเคเหมือนเดิมครับ
ขอโชคดีครับโอเค